โอ้มาล้างถาดให้เจ้า Small Cat Small Cat รอก่อนลูก ข้าล้างถาดให้สะอาดก่อน นี่พร้อมมาดูปลา ระบบนิเวศวิทยาเห็นไหม โอ้ ปลาเห็นปลาไหมครับเห็นปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า Small Cat รอก่อนลูกข้าดูปลาก่อน โอ้เห็นปลาไหมครับ ปลาแหวกว่ายในน้ำนะครับ สาหร่ายหางกระรอกเขามีประโยชน์นะครับ เขาซับ เศษ ตะไคร้ ไว้ในลำต้นของเขา เหมือนกับ support ความสกปรกเอาไว้ แล้วก็ดูดเป็นอาหาร ดูแล้ว น่าทึ่งนะครับ มามาลูกไหม อันนี้มา มา มาโดด โดด <laughs> อ่าโดดนะ รอก่อนยังไม่มียังไม่มีรอก่อนคอย คอยก่อนคอยก่อนคอยก่อนเจ้าคอยก่อนเนาะ คอย อืมคอยก่อนคอยก่อน